สวัสดีครับ วันนี้กินเที่ยวกับอ๊อตเหมียวทัวร์ ก็จะพาท่านมาชมในเมือง เขตเศรษฐกิจพิเศษจีน บ้านต้นผึ้ง สปป.ลาวที่นี่นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะเข้าที่พักกันก่อนเช็คอินนะครับ วันนี้เราจองโรงแรมไว้ชื่อโรงแรม ไฉเฉินนะครับไฉเฉินจูเลียนนะครับ ซึ่งก็อยู่ใกล้ๆกับเขตไชน่าทาวน์นะครับ นี่ครับโรงแรมที่พักของเรา ตรงนี้เป็นบริเวณหน้าเคาน์เตอร์ ของโรงแรมนะครับ พนักงานโรงแรมที่นี่เป็นน้องๆชาวพม่านะครับ ได้แต่ภาษาจีน ภาษาไทยพูดก็ไม่รู้เรื่องนะครับ ต้องใช้ Google Translate แปลนะครับ อันนี้เราจะพาขึ้นไปดูภายในห้องพัก ใช้ได้นะครับ ห้องพักสะอาดสะอ้านนะครับ กว้างขวางดี โรงแรมในเขต จีนเนี่ยนะครับที่นี่นะครับ ราคาค่อนข้างจะสูงนะครับ สตาร์ทที่ประมาณ 1,500 1,700 2,000 2,000 กว่าขึ้นนะครับ ก็มีแอร์น้ำอุ่น ทีวีก็ดูไม่ได้หรอกครับเพราะเป็นภาษาจีนหมด ที่นี่นะครับ อาคารพาณิชย์ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ที่จอดรถเนี่ยจะหาค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่าร้านค้าเขาสร้างติดถนนเลย วันข้างหน้าเนี่ยถ้าเกิดว่ามีคนมาเที่ยวเยอะๆมันจะมีปัญหาเรื่องที่จอดรถนะผมว่าเนี่ย เมื่อเราเก็บข้าวเก็บของเสร็จเราก็ลงมาเดินนะครับ ชมเมือง บริเวณใกล้ๆโรงแรมเนี่ยนะครับ แถวนี้ก็จะเป็นร้านอาหารนะครับ มีร้านอาหาร ร้านขายโทรศัพท์เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ ขายของชำ ร้านทุกอย่าง 20 คล้ายๆบ้านเราครับ แต่ว่าเป็นเงินหยวนเขาบอกทุกอย่าง 7 หยวน ก็ประมาณ 7 5 35 35 บาทครับ ทุกอย่างในร้านนะครับ ก็มีสินค้ามากมายหลายอย่างนะครับ มาจากประเทศจีนทั้งนั้นเลย นี่ครับ ออกมาด้านนอกนะครับ ก็จะเป็นร้านอาหารซะส่วนใหญ่ ที่นี่เขาคงจะรองรับพวกนักท่องเที่ยวจีน ที่มาเล่น การพนันที่คาสิโนนะครับ นี่ครับ เรามาชมโรงแรมนี้กันนะครับ ซึ่งดูข้างนอกก็ทำสวยงามนะครับ เข้าไปดูภายในหน่อย ตรงนี้เป็นล็อบบี้ โอเคทำสวยเลยนะครับ มีมอเตอร์ไซค์จีนนี่คันแพงๆ สวยดี แต่ราคาค่อนข้างสูงนะครับ โรงแรมนี้ 6-7 พันเลยนะครับ เดินออกมาทางด้านนี้ก็เนี่ยครับ ร้านอาหารอีกละ ร้านเบเกอรี่ ตรงนี้ก็จะเป็นตึกคอนโดมิเนียมนะครับ เป็นที่พักอาศัย ฝั่งนู้นก็กำลังสร้าง ยังไม่เสร็จนะครับ ตรงนี้เป็นทางเข้าตลาดจีนไชน่าทาวน์นะครับ อีกฝั่งหนึ่ง ก็กำลังมีการก่อสร้างกันนะครับ ก็กำลังเริ่มตกแต่งเริ่มก่อสร้างเพิ่มกันนะครับ คงจะเป็น ช่วงโควิดนะครับ 3-4 ปี การก่อสร้างก็คงจะชะงักไปนะครับ ก็มีแต่โครงตึกนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมีร้านค้ามาทำการค้าขาย เขาก็จะมาตกแต่งภายในกัน ตกแต่งร้านค้ากันนะครับ แต่ก็ถือว่าคนมาอยู่เยอะแล้วล่ะครับ ที่นี่ถ้าเกิดว่ามันแล้วเสร็จหมดเนี่ย ผมว่ามีคนอยู่เป็นแสนแน่เลยไอ้ที่แล้วเสร็จก็เริ่มมีคนมาอยู่อาศัย โรงแรมเยอะนะครับในนี้นะครับ แต่อย่างที่ผมบอกนะครับ ราคาค่อนข้างสูงนะครับ โรงแรมในนี้เพราะเขาใช้เป็นเงินหยวนหมดนะครับในนี้ และห้องเลขห้องนี่ส่วนใหญ่ที่นี่เขาจะขึ้นต้นด้วย8คงจะถือเคล็ดนะครับ พอเย็นมาหน่อย โซนนี้เป็นโซนขายอาหารนะครับ เป็นอาหารจีน ร้านค้าก็จะเริ่มออกมา เตรียมอาหารเตรียมขายกันตอนเย็นเนี่ยนะครับ เราเดินชม ซึ่งอาหารย่านนี้เป็นย่านอาหารจีนนะครับ ดูแล้วจะมีสีแดงๆเยอะ สงสัยเขาจะใช้พวก พริกหม่าล่านะครับ แล้วก็จะมีวัดจีนอยู่ตรงนี้ใกล้ๆนะครับ พอดีฝนตกครับ เราเลยหลบฝนกันเข้ามาที่ ในวัดจีนแห่งนี้นะครับ ถือโอกาสไหว้พระ มีพระสังฆจายหยกเขียว เหมือนเมืองจีนเลยครับ แถวนี้ กลางคืนที่คาสิโนเขาก็จะตกแต่งไฟเปิดไฟสวยงามมากครับ ย่านไชน่าทาวน์ก็จะมีของขายเยอะนะครับ นี่ครับ ตรงนี้เป็นย่านถนนคนเดินนะครับ เราก็เดินเข้าไปเที่ยวใน คาสิโนนะครับไปชมเขาเล่นบาคาร่าเล่นรูเล็ตนะครับมีหลายอย่างครับการละเล่นในคาสิโนนะครับนักพนันเต็มไปหมดนะครับเสียอย่างเดียวครับที่นี่ ดูดบุหรี่กัน สำหรับคนที่ไม่เคยชอบกินบุหรี่นี่ก็ไม่อยากจะอยู่นานนะครับ เหม็นเหม็นบุหรี่นะครับ ภายในโรงแรมภายในคาสิโนเนี่ยเขาตกแต่ง OR นะครับหรูหรา เราก็สามารถเดินเข้าไปได้นะครับ ก่อนจะเข้าประตูเขาก็จะมีเครื่องสแกนหมวกห้ามใส่แว่นห้ามใส่นะครับเดินเข้าไปในคาสิโน เมื่อก่อนตรงนี้ก็จะเป็นคิงโรมันเนาะเดี๋ยวนี้เขา ตรงของคิงโรมันเขาไม่เปิดนะครับเขามาเปิดตรงโรงแรม กระปุกนะครับ นี่ครับถนนคนเดินเขาก็ขายของคล้ายๆบ้านเรานะครับมีขนมมีของขบเคี้ยวอาหาร ใส่กล่องไปทานอย่างเงี้ยครับเป็นซีฟู้ดเป็นอาหารจีน ผมเห็นแปลกนะครับที่สายพานเนี่ยนะเขาวิ่งจับมีอาหารเป็นไม้ๆให้เราเอามา ต้มเหมือนชาบูนะครับมาในหม้อเขาจะมีหม้อไฟฟ้าเล็กๆๆให้ของใครของมันเนี่ยนะครับเราอยากกินอะไรก็หยิบมาเป็นไม้ๆเสร็จแล้วก็เอาไม้เปล่าเสียบไว้ตรงแก้วนะครับ ตอนจ่ายตังค์นะครับเขาก็จะคิดตามไม้ที่เรา กินเข้าไปนะครับก็มีหลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นผักหรือว่าเนื้อสัตว์ต่างๆนะครับ เราก็เดินชมไปเรื่อยๆนะครับ มีร้านขายของเยอะแยะ ไม่ว่าจะเป็นผลไม้ของหวานของคาว มีหมด หลังจากที่เราเดินกันจนรอบไชน่าทาวน์นะครับก็ขอกลับเข้ามาพักผ่อนใน โรงแรมที่พักก่อนนะครับซึ่งอยู่ในห้องนอนนะครับเราก็จะมองเห็นวิวของคาสิโนอยู่ด้านหน้าเนี่ยนะครับเขาเปิดไฟสวยงาม สำหรับท่านที่ยังไม่เคยไปเที่ยวนะครับก็สามารถไปเที่ยวได้นะครับ2ทางนะครับก็คือนั่งรถไปที่เชียงแสนแล้วก็ข้ามเรือมา เช่ารถเที่ยวรอบเมืองนะครับอีกเส้นทางหนึ่งก็คือขับรถไปอย่างผมเนี่ยนะครับขับรถข้ามมา ทำเอกสารรถข้ามแดนให้ถูกต้องนะครับแล้วก็มาพักค้างคืนที่เขตเศรษฐกิจพิเศษจีน ในสปป.ลาวแห่งนี้นะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับกินเที่ยวกับอ๊อตเหมียวทัวร์ขอลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าเราจะไปที่ไหนอย่าลืมติดตามนะครับสวัสดีครับ